เรียนรู้หุ้นกับเครื่องมือ Next to You episode ที่ หก Long Short Period ใน episode นี้นะเราจะมาศึกษาในเรื่องของช่วงที่เรียกว่า Long Period และ Short Period ช่วง Long Period ก็คือเป็นช่วงของการเข้าซื้อนั่นเอง หรืออาจจะมองว่านี่คือช่วงขาขึ้นก็ได้นะคะและ Short Period นะคะก็คือช่วงของขาลงนะหรือว่าเป็นช่วงของการขาย ในช่วงของ long period นะก็จะเป็นช่วงที่นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะใช้จุดนี้นะเป็นจุดในการตัดสินใจเข้าสู่ตลาดก็ได้นะแล้วก็ในช่วงของ short period นะคะก็จะเป็นเป็นจุดที่ใช้ในการตัดสินใจออกจากตลาด เราจะไปกันที่เครื่องมือ Next to You
ในหน้าจอของ Next to You Strategy for You นะคะ ก็จะแสดงในฟังก์ชัน Long Short Period นะคะ ก็จะแสดงกราฟอยู่ สอง ชนิดให้เห็น กราฟเส้นนะคะกับกราฟแท่งนะคะ ด้านบนนะถ้าเรากำหนดวันนะตัวเนี้ยนะวันก็คือ Simple Moving Average นะคะก็จะเป็นข้อมูลที่ใช้ในการสร้างกราฟนะคะ long short period กราฟด้านล่างนะคะถ้าจำนวนวันน้อยนะจะเห็นว่าช่วงของอการช่วงของ long short เนี่ยก็จะค่อนข้างมากนะคะในกราฟด้านล่างนะคะตัว long period จะเป็นตัวแท่งบาร์ที่อยู่ในส่วนของ y มากกว่าศูนย์นะส่วน short period ก็จะต่ำกว่าศูนย์นะคะถ้าใส่ สิบห้า วันก็จะมีช่วงที่น้อยลง และถ้าใส่ สามสิบ วันนะคะก็จะเห็นว่าช่วง long short period มันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ดูง่ายนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีความถี่น้อยน้อยน้อยลงนะคะการพิจารณา long short period นะเราก็จะดูในเส้น เอส เอ็ม เอ ถ้าหากว่าเส้น เอส เอ็ม เอ อยู่ต่ำกว่าราคาปิดนะช่วงนั้นก็จะกลายเป็นช่วง long period แต่ถ้าเส้น เอส เอ็ม เอ นะคะหรือเส้นค่าเฉลี่ยของราคาเนี่ยอยู่สูงกว่าราคาปิดนะช่วงนั้นก็จะกลายเป็น short period อันนี้ก็เป็นให้ดูซ้ำอีกสักครั้งนะคะก็คือตัวอย่าง สิบห้า วันนะจะเห็นว่าความถี่ของการอของช่วง long short ก็จะเยอะหน่อยนะคะไอตัวช่วง long short period มันก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ในการตัดสินใจเข้าซื้อหุ้นแล้วก็ตัดสินใจขายหุ้นนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเรารู้ช่วงได้เร็ว ที่สุดนะคะเราก็จะมีโอกาส ที่จะขายหุ้นได้ในราคาที่สูงนะคะ หรือว่า ถ้ารู้ว่า หุ้นกำลังจะตกแล้วนะถ้าเรารู้เร็วนะเราก็จะ รีบขายได้ ในราคาที่ที่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเส้น เอส เอ็ม เอ ค่าเฉลี่ย สามสิบ วัน ทีนี้นะคะในการวิเคราะห์ข้อมูลเราอาจจะใช้เครื่องมืออื่นเนี่ยมาร่วมกันวิเคราะห์ก็ได้นะคะในที่นี้ก็เลยขอยกตัวอย่าง Trading View Trading View ก็จะมี Indicator นะคะตัวสัญลักษณ์ เอฟ เอ็กซ์ อยู่ด้านล่างนะคะเราก็จะไปเรียก Moving Average ขึ้นมานะคะในตอนนี้ Moving Average ของเราจะจะเป็น เก้า วัน นะคะ กราฟก็จะเป็นแท่งเทียน การดูด้วยเส้น เอส เอ็ม เอ เก้า วันแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยมันอาจจะดูมองไม่เห็นในเรื่องของการ cross กันชัดเจน เราก็ใช้เทคนิคของการแสดงชาร์ตโดยเลือกให้มันแสดงเป็นเป็นเส้นนะคะเป็นลายอย่างเดียว อันนี้ก็จะเห็นเส้นที่ชัดเจนขึ้นนะแล้วก็จะเห็นจุด long period และก็ short period สลับกันไป อันนี้ก็จะเป็นช่วงของ short period หรือขาลง เราลองเปลี่ยนจาก เก้า วันเป็น สามสิบ วันนะคะ ปกติแล้วมันไม่มีทฤษฎีใดนะคะที่จะกำหนดวัน หรือเลือกวันที่เหมาะสมที่สุดนะคะอย่างที่บอกถ้าเกิดกำหนดช่วงเวลาที่นานเนี่ยนะคะช่วงของ long short period ก็จะน้อยลง แต่ถ้ากำหนดช่วงเวลาที่สั้นนะคะ ก็จะมีความถี่ค่อนข้างมาก